สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้งดน้ำพริก มาสองวันนะครับ เช้านี้ก็เลยถึงเวลาที่ จะรดน้ำพริกแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับพริกก็ ใกล้จะได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ วันนี้เลยถือโอกาสมา ใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะบำรุงพริกนะครับ ก็คือ ให้ผลของพริก เม็ดใหญ่เม็ดเต็ม มีน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าปุ๋ยที่ผมใช้อยู่นะครับจะเป็นปุ๋ยอะไรนะครับ นี่ ในถังนี้นะครับ ที่เพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือปุ๋ย ขี้ไก่แกลบนะครับ ซื้อมาก็กระสอบละ สามสิบห้าบาทนะครับ เป็นสูตรที่ใช้บำรุงผลของพริก ให้เม็ดใหญ่เม็ดเต็มนะครับ แล้วก็มีน้ำหนัก นะครับ วิธีใส่ก็ ใส่หลุมละประมาณ หนึ่งถ้วยแกงนะครับประมาณนี้นะครับ กะกะเอานะครับ ก็สองอาทิตย์ใส่ครั้งนะครับ ใส่เป็นช่วงๆ เพื่อบำรุงผลของพริกนะครับ เม็ดพริกก็จะได้ เม็ดใหญ่นะครับ มีน้ำหนัก ขยายผลของพริกนะครับ อันนี้ก็ ผมได้ใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รดน้ำเสร็จไปแล้วนะครับ พอดีในส่วนที่ ผมใส่แล้วก็รดน้ำก็ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพราะว่า ทำงานคนเดียวนะครับ ไม่สะดวกที่ จะถ่ายคลิปนะครับ พอรดน้ำเสร็จก็ว่างก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ หลังจากที่วันนี้นะครับ ผมได้รดน้ำไปแล้วนะครับก็ อีกประมาณสองวันนะครับก็ จะรดอีกครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของดินด้วยนะครับถ้าดินยังชุ่มอยู่ เราก็ยังไม่รดนะครับ แต่ถ้าดินแห้งเราก็ต้องจำเป็นที่จะรดน้ำพริกนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นพริกเหี่ยว และก็ผลของพริก เหี่ยวนะครับ ช่วงที่พริกติดดอกออกผลก็ ช่วงนี้ก็อย่าให้ น้ำจนเกินไปแล้วก็อย่าให้ ขาดน้ำนานนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เม็ดพริกก็เริ่มที่จะเต็มแล้วนะครับ พอเม็ดพริกอ่าเม็ดเม็ดพริกเต็มก็ พริกก็จะเริ่มแก่เริ่มสุกนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ มาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการที่เราจะใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ บำรุงผลของพริกให้เม็ดโตเม็ดใหญ่มีน้ำหนักนะครับ ก็ตามที่บอกไปนะครับก็คือ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ บำรุงผลของพริกให้เม็ดโตเม็ดใหญ่ มีน้ำหนักนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมเห็นว่าดีก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลา เข้ามาชมและก็กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ